สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC และพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม เป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะครับผมเนาะคลิปนี้ผมจะมาสรุป ตำไทยนะครับผมโค้งสุดท้ายมาให้พี่น้องเอาไปไว้ดูกันนะครับผมสำหรับโค้งสุดท้าย ของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับผมพี่น้องครับผมกับของเซียนไต้หวันนะครับผมเนาะแล้วก็สูตรของบ่าวพัดครับผมเนาะ งวดที่แล้วนะครับผมของบ่าวพัดก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะนี่นะครับผมเนาะเข้า2 3ล่าง3 2นะครับผมเนาะเต็มๆเลยนะครับผมทั้ง3ทั้ง2นะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาเข้าเลยนะครับผมเนาะ แต่น่าเสียดายบางท่านก็ซื้อไม่ได้บางท่านก็ซื้อได้นะครับผมเนาะมันเป็นเลขอั้นพี่น้องครับผมเนาะผมเลยบอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่กันนะครับผม ส่วนชุดนี้นะครับผมของวันนี้พี่นะครับผมเนาะนี่ครับผมของงวดที่แล้วนะครับผมเนาะ นี่มาดูกันสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะส่วนชุดนี้ผมก็ลงให้แต่วันที่5แล้วนะครับผมเนาะบางท่านก็ยังไม่เห็นบางท่านก็บ่นมาว่ายังไม่เห็นลง รัฐบาลไทยให้เลยตามไทยให้เลยผมก็ลงตั้งแต่วันที่5แล้วครับผมของชุดนี้นะครับผมเป็นชุดเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นสูตรเดียวกันที่เข้า32นะครับผมเนาะนี่เป็นสูตรเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อสูตรเดียวกันที่เข้า32นะครับผมเนาะชุดล่างครับผมเนาะสูตรเดียวกันมาตัวเดียวกันเลย งวดที่แล้วก็มา3กับ2งวดนี้ก็มามีแต่7กับ9กับ8นะครับผมเนาะ นะครับผมสรุปครับผมเนาะตามไทยนะครับผมของรัฐบาลไทย16พฤศจิกายน2567พี่น้องเด่นนะครับผมเด่นนะครับผมเด่นที่สุดคือ7 8 9 6นะครับผม4ตัว นี่แหละ4ตัวนะครับผมเนาะเด่นมากมาหลายสูตรนะครับผมมาชนกันนะครับผมเนาะ8กับ9กับ7นะครับผมเนาะ8 9 7นะครับผมนี่เม็ดเดียว8 9 7นะครับผมเนาะ4ตัว8 9 7 6นะครับผมเนาะผมมาแยกบนแยกล่างให้นะครับผมล่างผมบนผมเอา7กับ6เด้อพี่น้องเด้อบนผมเอา7กับ6นะครับผมเนาะ จับคู่7 2 7 3 6 9 6 7นะครับผมตัวกัน7 4 6 4ครับผมเนาะบนพี่น้องครับผมเนาะบนเด้อเน้น7กับ6ครับผมวิ่งลูดนะครับผมเนาะสายวิ่งสายลูดนะครับผมเนาะ3ตัว3ตัวผมเอาชอบเอา0หลักร้อยผมชอบ0นะครับผมเอา0มาใส่นะครับผมเนาะ0 6 9 0 6 7 0 6 4 0 6 8นะครับผมเนาะ3ตัวบน ส่วนชุดล่างวิ่งล่างวิ่งลูดนะครับผมเนาะ8กับ9ด้วยพี่น้องเด้อ8 9 7 4ครับผมเนาะ4ตัว8 9 7 4ครับผม8 9 7 4 4ตัวนะครับผมเนาะนี่จับคู่ก็8 7 8 9 9 7 9 4ครับผมเนาะกันนะครับผมตัวกัน 9 5 8 6ด้วยพี่น้องเด้อกันเบิ้ลไว้หน่อยชุดเบิ้ลพี่น้องครับผม7 7 9 9 8 8เด้อพี่น้องเด้อไม่รู้งวดนี้มันจะมาเบิ้ลไหมครับผมเนาะ00มันก็มาแล้วครับผมเนาะ44มันก็มาแล้วงวดนี้มันจะเป็นเบิ้ลอะไรถ้ามันเบิ้ลนะครับผมเนาะ ชุดวัดดวง4ตัว8 9 7 6พี่น้องครับผม8 9 7 6เม็ดเดียว8 9 7พี่น้องเม็ดเดียวจัดไปเลยครับผมใครชอบนะครับผมงบน้อยจัดไปนะครับผมเนาะ ส่วนของเซียนไต้หวันพี่น้อง เซียนไต้หวันงวดนี้เขาให้เด่น7กับ6นะครับผมเนาะงวดที่แล้วผมไม่ได้ทำลงให้นะครับผมเนาะ วันนี้โอเคมีพี่น้องเรียกร้องกันมาหลายคน อยากได้ตำไทยครับผมของเซียนไต้หวันโอเคจัดให้นะครับผมลาวพัฒนาก็ปังๆนะครับผมลาวพัฒนานะครับผมอาทิตย์หนึ่ง3วันก็เข้าอยู่วันหนึ่ง2วันเข้าทุกอาทิตย์นะครับผมเนาะมีหลุดบ้างเข้าบ้างครับผมแต่สถิตินี่เข้ามากกว่าหลุดนะครับผมเนาะสำหรับตำลาวของเซียนไต้หวันอันนี้เด่นนะครับผมของตำไทยพี่น้องครับผมเนาะตำไทยเด้อ7 6 2 3เด่น7กับ6พี่น้องครับผมเด่น7กับ6นะครับผมนอกจากคู่7 2 7 3 6 1 6 2นะครับผมเนาะ4คู่4หางง่ายๆนะครับผมเนาะเน้นๆเลยนะครับผมตัวกั้น6 4 6 7 7 4 7 8พี่น้องครับผมเนาะสำหรับตัวกันของเรา ของเซียนไต้หวันนะครับผมตำไทยเด้อพี่น้องเด้อดูกันนะครับผมแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับผมเนาะขอให้มีดวงมีโชคไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตำไทยงวดนี้นะครับผมเนาะถ้าสูตรนี้มันเดินมายังเดินต่อก็เป็นของเราแน่ๆครับผม8 9 7 6 4ตัวนะครับผม4ตัวนี้แหละนะครับผมลองไปจับคู่กันเอาเองนะครับผมเนาะใครไม่ใช่จับคู่ให้แล้วใครจะชอบคู่ไหนนะครับผมเนาะ ก็ไม่มีเยอะนะครับผมบน4ล่าง4ครับผมเนาะล่าง4หางบน4หางเองครับผมเนาะ นี่แหละ3ตัวก็อยู่นี่แหละครับผมเนาะขอให้ได้3ตัวเด้อวันนี้ครับผมเนาะสำหรับงวดนี้ขอให้ได้3ตัวครับผมเนาะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมเนาะเพราะถ้าสูตรมันเดินต่อนะครับผมก็เป็นของเรานะครับผมเนาะถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไร เปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเนาะถ้ามันมาตามสูตรนะครับผมเด่นมากที่สุดคือ9กับ8กับ7พี่น้อง3ตัวนะครับผมเนาะผมชอบมากครับผมเนาะของเซียนไต้หวันก็มา6กับ7นะครับผมมาชนกันอีกครับผมเนาะนี่ตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะดูไว้เลยครับผมเนาะแคปหน้าจอเอาไว้เป็นแนวทางกันชอบแบบไหนชุดแบบไหนก็ลองเอาไปพิจารณากันนะครับผมเนาะทุกแนวทางนะครับผมมันก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณ นะครับผมความนั้นจะเป็นแค่นั้นนะครับผมเนาะไม่มีใครล่วงรู้ได้ว่าจะออกจะเข้าจะมาตัวไหนนะพี่น้องเนาะ ไปตามดวงกันทุกคนผมก็ตามดวงครับผมเล่นก็ถ้าได้ผมก็ได้ พี่น้องได้ผมก็ได้พี่น้องเสียผมก็เสียเหมือนกันพี่น้องเนาะ ง่ายๆไม่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ โชคใครโชคมันนะครับผมเผลอๆดวงของเราอาจจะมา สมพงษ์กันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะขอให้พวกเราทุกคนได้เฮงๆปังๆกันนะครับผมเนาะฮานอยก็มีนะครับผมเนาะอย่าลืมถ้าใครอยากเข้าบ้านเข้ากลุ่มก็ add ไลน์มาเลยนะครับผม ID ไลน์ผมก็ให้ไว้แล้วนะครับผมเนาะ ก็ตามนี้พี่น้องครับผมเนาะ สำหรับโค้งสุดท้ายนะครับผมโค้งสุดท้ายแล้วขอให้พี่น้องปังๆกันนะครับผมนะพี่น้องท่านใดยังไม่มีตัวที่จะไปวิ่งไปรูดไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันก็ลองดูนะครับผมเนาะลองดูครับผม2ชุดนี้ครับผมเซียนไต้หวันกับของผมนะครับผมเนาะ มันจะมากันแบบไหนนะครับผมมาของเซียนไต้หวันของผมก็ต้องมาเพราะว่าเลขมันเหมือนกันอยู่คล้ายๆกันอยู่นะพี่น้องเนาะคล้ายๆกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขมันคล้ายๆกันอยู่นะครับผมขอให้มา7กับ6กับ9กับ8นะพี่น้องเนาะ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อไว้เจอกันคลิปต่อไปขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมเนาะ สำหรับ งวดนี้เฮงๆปังๆกันเด้อพี่น้องนะอย่าลืมดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับผมอยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะสวัสดีครับผม